ใคร ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย กับวันที่สิบสี่กุมภานั้นจำลองชื่อสายที่ถือดอกไม้มาให้ตัวยาง คิดเบิ่งครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหนุนตากผักพิงอิงรางนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคิดพอวันนั้นแน่ใคร หัวใจที่มอง หัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันระวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมมือใดสิล้นมือใดสิทนจองจำจากฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน เสี่ยงชีวิตขอคอยต่อไป ถึงมันจะไม่ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนซ่านบ้านเก่าคันเขามิ่งหน้าเจ้าคืนเย่าอย่ารอให้คิดพ่อคนทรงเดินนางให้คิดพ่อคนทรงเดินนางคันจะมั่งเหมือนใช้ให้ส่งคืนเดินน้อง ให้ส่งคืนเดินนางน้อง
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะฮะสำหรับการแสดงที่จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับ บทเพลงนะครับซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักนะฮะ ซึ่งมีชื่อผลงานเพลงนะครับชื่อว่าเพลงกุหลาบแดงนะครับ ซึ่ง